กราบสวัสดีทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับมาครับโอ้โหเห็นอะไรไหมครับ eFootball สองพันยี่สิบสี่ ครับโอ้โหมาแล้วครับทุกคนภาคใหม่ที่พวกเราทุกคนรอคอยครับแน่นอนครับลีโอเนลเมสซี่ครับเป็น partner กับเกมนะฮะก็ต้องเป็นคิงเลโออยู่แล้วนะครับไปครับเดี๋ยวเรามาดูครับว่ามีอะไรแปลกใหม่กันบ้างนะครับสำหรับภาคใหม่ที่เรารอกันนะปิดไปทั้งหมดสี่วันนะครับไม่มีเลื่อนนะเออปีนี้ไม่มีเลื่อนนะครับทุกคนปิดไปสี่วันเต็มๆนะครับมาครับมาดูกันเลยครับว่ามีอะไรใหม่กันบ้างนะเดี๋ยวเราเข้าไปดูเลยครับเริ่มที่อะไรดีขอเข้าไปดูแพ็คก่อนแล้วกันนะฮะนี่ครับแพ็คลีโอเนลเมสซี่ครับทุกคนหนึ่งพันห้าร้อยทองครับแพ็คเมสซี่ได้แชมป์นะครับและนี่เห็นไหมครับเห็นที่มันกระพริบกระพริบไหมฮะสีเขียวๆด้านล่างนะครับคือเป็นเดี๋ยวนะเข้าไปดูไม่ได้วะเอิมกดเข้าไปดูเดี๋ยวนะดูตรงนี้ไหมนี่นะครับเป็นตัว boost นะครับเดี๋ยวให้ไปดูนี่ครับเป็นตัว boost ค่าพลังบวกสองนะครับสำหรับ ball control นะครับ dribbling tight possession นะครับ low pass อ๋อเป็นการ boost stat นะฮะในทีมนะไม่ในทีมดิในตัวนะครับบวกอีกสอง stat ด้วยกันนะครับสำหรับเมสซี่นะนี่ครับร่างบอลโลโคตรเท่อะโอ้โหการ์ดใบเดียวแต่รูปรูปสี่อ่ะสี่แบบอ่ะเออนะครับอายุสามสิบห้านะครับ Creative Playmaker ครับร่างนี้เล่นได้ด้านหน้าเล่นได้หมดเลยนะลูกลูกยกเว้นด้านขวานะเล่นไม่ค่อยได้นะครับแต่ก็เล่นได้แหละนะครับแต่ค่าพลังคงไม่สมดุลนะครับและนี่ครับดูเขามี normal นะครับแล้วก็ max คือค่าพลังเต็มนะครับที่อ่าที่บวก boost แล้วนะดูครับแปดสิบหกก็เป็นแปดสิบเจ็ดนะครับเดี๋ยวผมจะให้ไปดูในอ่าใน gameplay อ่าใน game plan อีกทีหนึ่งนะมันจะ boost เยอะกว่านี้นะครับนี่นะครับเออมาให้ดูแบบนี้ง่ายหน่อยนะครับทุกคนเราจะได้รู้ว่าแบบ boost บวกไปเท่าไหร่นะครับนี่นะแล้วก็นี้ก็เป็นตัว booster พิเศษนะครับแต่ละอ่าไม่ใช่มีทุกการ์ดนะสำหรับตัว booster นะครับจะเป็นเฉพาะการ์ดพิเศษพิเศษนะนี่ครับแล้วก็มีหลุยส์ซัวเรสนะครับกองหน้าครับอังเคอร์ดิมาเรียครับปาราเดสนะครับเดอปอลนะเตอร์สเตเกนนะครับวิตินยานะครับโรโรมิโลนะครับฮาคิมี่นะครับเปดี้แล้วก็ทากาฟิโก้นะครับก็เป็นทีมชาติอาร์เจนตินาแล้วก็ผสมกับนักเตะที่เคยเล่นกับเมสซี่นะครับก็ใครอยากได้นะครับรู้ตันหนึ่งร้อยสองนะเมสซี่ร่างนี้นะครับที่เข้าไปดูมานะครับตันหนึ่งร้อยสองนะครับโคตรโหดก็ใครอยากจัดก็มาจัดกันได้นะครับโอ้โหเวลาเยอะครับเป็นปีนะฮะ สองร้อยแปดสิบห้าวันนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย ทองนะฮะมามาดูแพ็คครับ แพ็ค Epic นะครับที่บอกไปแล้วนะครับด้านหน้าเมื่อกี้นะเป็นแพ็ค National Team Guardian นะครับเนสตาโอลิเวอร์คาร์แล้วก็โรเบโตคาร์ลอสนะครับแล้วมี booster มาให้ด้วยนะครับนี่ ดูนะครับมี booster มาให้ด้วยนะ นี่ครับ Goalkeeping นะครับบวกสองนะครับเป็น ก็เป็นค่าพลังของผู้รักษาประตูนั่นแหละนะครับที่เอาไปบวกเพิ่มนะครับเพิ่มไปอย่างละสอง สองแต้มนะเออนะครับเนสตาครับร่างอิตาลีครับ The Destroyer ครับ ผมโคตรอยากได้เนต้าเลยนะยังไม่ดูว่าตัว อ่า เอ ซี กับตัว ทีมชาติเนี่ยตัวไหนจะ ค่าพลังจะเป็นยังไงนะครับก็เป็นบวกอ่า defense นะครับค่าพลังทั้ง defense สำหรับกองหลังนะครับบวกสองนะครับแล้วก็โรเบโตคาร์ลอสครับนี่ เออการ์ดแม่งสวยว่ะออกแบบการ์ดได้ดีนะ สวยเลยนะครับ Attack Fullback ครับโอ้โห แบ็คสายโจมตีครับ โอ้โหการ์ดใหม่การ์ดใหม่ไหมเรียกว่าการ์ดใหม่ได้ไหม <laughs> เป็นการ์ด epic นะครับจะมาเอา จะเรียกว่ามาขายใหม่ก็ยังไงยังไงอยู่นะ พอดีเขามี booster แถมมาให้นะครับก็จะเรียกเรียกการ์ดใหม่แล้วกันนะครับเอาง่ายๆนะ <laughs> แล้วค่าไอเนี่ย play style เป็น attack fullback นะครับโอ้โหแบ็คสายโจมตีนะครับนี่ครับ บวกค่าพลังทางด้าน speed นะครับ balance แล้วก็ stamina นะสำหรับโรเบโตคาร์ลอสนะครับโอ้โห knuckle shot rising shot ตายแล้วนะครับ pinpoint เดี๋ยวนะมันเอาไปเล่นเดี๋ยวเล่นตำแหน่งไหนโอ้เล่นได้แค่ข้างซ้ายว่ะทุกคน เล่นได้แค่ข้างซ้ายนะปีกสูงเล่นไม่ได้นะแต่ปีกต่ำเล่นได้เล่นตัวเอ่อเล่นเล่นกลางได้นะครับเออเล่นกลางตัวกลางได้นะ นี่นะครับโรเบโตคาร์ลอสนะครับการ์ดใหม่ทั้งสามตัวเลยนะครับ ต่อมาครับแพ็ค Japan ครับแพ็คญี่ปุ่นนะครับทีมชาตินะครับนากามูระนะครับคาวากุชินะครับแล้วก็นากาตะนะครับ ก็ใครสะสมสายเจลีกก็จัดไปเลยนะครับมี booster เหมือนกันนะ นี่ครับแพ็ค พี โอ ที ดับเบิลยู ครับไม่ผิดคาดนะ ก็คงต้องต้องต้องสามตัวนี้แหละนะครับสำหรับพรีเมียร์ลีกนะครับฮาแลนด์แฮตทริกนะครับดีแคนไลท์ ยิง ลูกประตูโทนให้อ่าอาร์เซนอลชนะแมนยูนะครับจริงๆก็ สองหนึ่ง นั่นแหละนะครับแล้วก็ซองเฮอร์มินก็แฮตทริกนะครับแต่ว่าร่างนี้เป็น ซี เอฟ ว่ะ โอ้โหต้องมาแล้วมั้ง goal poacher ด้วยอ่ะแล้วเล่นได้โคตรเยอะข้างหน้าเล่นได้หมดเลยนะครับซอนโกสกอนซอน ซี เอฟ ว่าร่างนี้นะโอ้ย แล้วก็ใครวะเนี่ย เบนฟิก้าเหรอ เป็น แอล บี นะครับเป็นแบ็กซ้ายนะครับคูโบมาอีกแล้วนะ <laughs> ลุยอัลเบโตนะครับดานิโลเฟอร์กูสันว่ะ ไอเด็กนี่ก็น่าจับตามองนะครับทุกคนเฟอร์กูสันนะครับเป็น Deep Lying Forward นะครับอายุสิบเก้าเองนะ แฮตทริกนะเฮ้ย ไม่ธรรมดานะแฮตทริกนะครับ ต้องปั้นอีกหน่อยนะครับอยู่ไบรตันนะครับ อันนี้จากลิวไหมฝรั่งเศสนะครับ ซินโก้ ซี บี จากเซนเตอร์แบ็กจากโมนาโกนะครับ ตัวสุดท้าย มาชิดเหรอ Hole Player นะ แอล เอ็ม เอฟ นะครับ ก็เดี๋ยวมาเปิดให้ดูกันนะครับสำหรับแพ็คนี้นะ อ่าแล้วนี่เป็นแพ็คอิตาลีนะครับ ก็ใครสะสมลีกอิตาลีนะครับ หรือว่าอยากได้นักเตะตัวไหนก็มาเปิดกันได้นะ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ มีอะไรอีกไหมอ๋อแล้วครับเนมเหรียญ Nominating Contact นะครับ ชื่อแพ็คอะไรนะ กัปตันเหรอ ใช่ปะกัปตันแต่ละทีมนะครับ น่าจะใช่ เดี๋ยวขอดูอีกทีนะ New กัปตันครับ อ๋อ เป็นกัปตันคนใหม่ของทีมนั้นๆนะทุกคนแพ็คนี้นะครับ โกยานซาบาวนะครับ มาตินเนส ลิสเจม บูโน่ นาโชนะครับ แซมบ้านะ เดนิโลนะครับ นี่ชื่ออะไรเนี่ยมองไม่เห็น กินจูเอด้าเหรอเฟนยูดนะครับ แล้วก็เบิร์กไวนะครับ เซโก้ โรเบโตนะ บาซ่านะครับ ก็เดี๋ยวโหผมแลกไปหมดแล้ววะเออ ใช่แลกไปหมดแล้วนะครับ เหลือ ห้า ดาว สาม ดาวนะ แล้วก็แพ็ค พี โอ ที ดับเบิลยู นะครับ ไม่ใช่ พี โอ ที ดิ Player ผู้เล่นประจำสัปดาห์นะ ของ J League นะครับ ก็มาแลกกันได้นะครับตรงนี้นะ Build Up เหรอ เอาไปเล่น เอาไปเล่นอันนี้ได้นะครับ อีเวนต์ลีก Japan นะครับ แล้วก็มีของลีกโมนาโกนะ มาให้แลก เอ้ยไม่โมนาโก เม็กซิโก <laughs> นะครับ เป็นนักเตะเม็กซิโกนะครับ ลีกเม็กซิโกมาให้แลกกันนะครับ โอเคเนาะสำหรับแพ็คก็ประมาณนี้นะครับ ดูอะไรอีกดีเอ่ย นี่ทองก็ไม่คงไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะ เหมือนเดิมนะครับ แค่เพิ่มราคา <laughs> เพิ่มราคาทองขึ้นมานะครับ กาเลตแบรี่ครับ ใช้ e point แรกนะ นี่นะครับ ใช้ e point แรก ห้าพัน e point นะครับ อันนี้เสื้อนะ ไอเทมมีอะไรมาใหม่ไหม ไอเทม ไอเทมไม่มีนะครับทุกคน เป็นการ์ดต่อสัญญาแล้วก็การ์ด อี เอ็กซ์ พี นะครับ ยังไม่มีอะไรเพิ่มมาเติมมานะ โอเคครับสำหรับช็อปก็ประมาณนี้นะครับ Quest Mission เหรอ Mission นะครับ อ๋อ ก็มีมาให้ทำกันใหม่แล้วนะครับ อ๋อ จะแจกอีก ห้าสิบ ทองด้วยนะทุกคน นี่นะครับ เตรียมตัวไปเล่นกันเลยนะ Start Up นะครับ ส่วน Match Pass ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ สองร้อยห้าสิบ ทอง ห้าร้อย ทองนะ ใครเอ่ย เฮ้ย กัปตันซอนว่ะ เดี๋ยวขอดูหน่อยนะ อ๋อ นี่เป็นร่าง แอล ดับเบิลยู เอฟ นะครับ เป็นปีกซ้ายนะครับ แต่ร่าง พี โอ ที ดับเบิลยู นี่เป็น ซี เอฟ นะ กองหน้านะครับ แล้วก็แพ็คด้านล่างเป็น Virgil van Dijk นะ อ๋อ เป็นแพ็ค New กัปตันใช่ไหม เออ นะครับ เป็นแพ็ค New กัปตันนะ เหมือนแพ็คที่มาให้แรกนะครับ New กัปตัน Virgil van Dijk นะครับ ก็ใคร อยากจัดก็มา อยากได้ฟันไดก็มาเติมตรงนี้เอานะครับ ห้าร้อย กับ สองร้อยห้าสิบ ทองนะ มา มาดูอะไรต่อดีครับ อีเวนต์นะ อีเวนต์ผมเล่นไป สอง อีเวนต์แล้วมั้งนะ เล่น สตาร์ทอัพ อันแรกนะครับ แล้วก็ทัวร์อีเวนต์ ทีมชาติก็เล่นไปแล้วเหลือ สอง อันนี้นะครับ อันแรกเล่นได้อีกหน่อยนะ ก็จะเคลียร์แล้วนะครับ ก็อย่าลืมไปเล่นกันด้วยนะครับ มาดูนี่ดีกว่า game plan ครับ นี่ โอ้โห เห็นอะไรไหมครับ ค่าพลังในทีมที่ตัน อ่า ที่เต็มร้อยเขาเรียกอะไรนะ ผมลืมแล้ว team style นะ team play style นะครับ หายไปแล้วนะครับ ที่เป็นโล่ด้านบนเมื่อก่อนที่เป็นโล่แล้วก็เป็น อ่า ตัวเลขด้านในนะครับ ก็หายไปแล้วนะ เขาออกไปแล้วนะครับสำหรับ team play style นะ ก็จะเป็นบอกตรงนี้แทนนะครับ team play style นะครับ quick counter นะครับ อันนี้เป็น สามพันห้า สามพันห้าสิบแปด ก็เป็นค่าพลังในทีมเรานะครับ แล้วก็บอกแผนด้านล่าง สี่สองหนึ่งสาม นะครับ เนี่ยกดไปก็มันจะไม่ขึ้นแล้วนะ ปกติจะกดแบบประมาณ สาม ครั้งใช่ไหม นี่ไม่ขึ้นเพจอ่า ไม่ขึ้น team play style แล้วนะ ไม่ขึ้นสไตล์ของนักเตะแล้วนะครับ คือสามารถเล่นได้ทุกสไตล์นะตอนนี้นะครับ เขาเอาออกไปแล้วนะเนี่ยนะครับ ไม่มีแล้วนะครับทุกคน ไม่มีแล้วนะ เนี่ยนะครับ แล้วก็บอก stat ตรงนี้เลยนะครับ นี่ นี่ครับ แล้วก็ที่บอกนะครับ เวลาจะดูค่าพลังนะครับ normal career นะครับ ก็จะเพิ่มจาก เก้าสิบเจ็ด นะครับ เป็น หนึ่งร้อย นะ ถ้าลงทีมนะครับ boost ลงทีม สาม เหมือนเดิมนะครับ ก็จะเป็น หนึ่งร้อย นะครับ จาก เก้าสิบเจ็ด แล้วก็เขาจะบอกว่าพลังไหนนะครับ ค่าพลังไหนที่เพิ่มขึ้นบ้างนะ ก็เพิ่มอย่างละสองไหมนะครับ ส่วนมากก็เพิ่มอย่างละสองนะ เนี่ยนะครับ kicking power เท่าไหร่วะ อ๋อ เก้าสิบห้า นะ เพิ่มอย่างละสองหมดเลยนะครับ นี่สำหรับสไนเดอร์นะ เวสลีย์สไนเดอร์นะครับ อ่า แล้วก็ เข้าไปดูที่ stat ตัวนักเตะนะครับ อันนี้นะ player detail นะครับ เขาจะบอก นี่แล้วนะ บอก แมตช์อ่า นัดที่ลงเล่นทั้งหมดกี่นัดนะครับ แล้วก็ประตูที่ทำได้ แอสซิสต์ที่ทำได้นะครับ นี่เป็นไงล่ะ ก็ของผมนะครับ เดวิดเบคแฮมผมเล่นไป สามร้อยสามสิบหก แมตช์นะครับ แล้วก็ยิงประตูไป สามสิบเก้า ประตูครับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แอสซิสต์ครับ โอ้โห สำหรับ เทพเจ้าตัวเปิดตัวนี้นะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แอสซิสต์นะครับ ก็เกือบเกือบครึ่งนะ ลงไป สามร้อยสามสิบหก เกมนะครับ แอสซิสต์ไป หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ลูกนะครับ นี่นะ รายละเอียดตรงนี้ก็ดีนะ เออ ผมว่าดีนะครับ บอกตรงนี้ด้วยนะ เดี๋ยวผมไปดูใครเดียว กาก้าดิอะ กาก้า กาก้าลงไป สองร้อยสอง แมตช์นะครับ สามสิบเจ็ด ลูก สี่สิบเจ็ด แอสซิสต์นะครับ โอ้ ก็ ไม่ธรรมดานะ เล่นบ่อยนะเล่นบ่อยครับกาก้ามาดูคาเซเมโลบ้างครับ คาเซเมโลนี่ผมก็เล่นบ่อยเหมือนกันนะคือขาดไม่ได้อะดูดิโอ้โหสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้าแมตช์ <laughs> เล่นจนขาพังไปแล้วนะตอนนี้คาเซเมโลผมนะครับเกือบห้าร้อยแมตช์ <laughs> ยิงไปห้าลูกนะครับเจ็ดแอสซิสต์นะครับก็เป็นยิงไม่เยอะนะเออเป็นกลางตัวรับนะครับกลางรับจ๋าๆเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูใครดีอีกดีอะ เอ่อที่ผมเล่นบ่อยๆเหรอ เอ็มบัปเบ้ไหมเอ็มบัปเบ้หลังๆผมไม่ได้เล่นแล้วเริ่มเบื่อนะครับก็เลยไม่ค่อยได้เล่นเอ็มบัปเบ้นะครับ สองร้อยห้าแมตช์เจ็ดสิบสี่ลูกสามสิบแอสซิสต์นะครับก็อยู่ประมาณนี้นะเพราะว่าไม่ค่อยได้เล่นนะครับหลังๆเดี๋ยวดูโรนลโดดีกว่า โรนลโดผมอยู่ไหนวะพี่โดพี่โดนี่ ดูพี่โดครับ ดูครับอันนี้เก็บตั้งแต่ภาคที่แล้วนะตั้งแต่ที่เป็นการ์ด epic สีชมพูนะครับสี่ร้อยห้าสิบเอ็ดแมตช์ครับ ยิงไปสองร้อยเก้าสิบเก้าลูกหนึ่งร้อยห้าแอสซิสต์ครับโอ้โหตบมือเลยครับรออะไรครับโอ้โหสุดยอดครับตัวนี้ <laughs> คือเล่นมานานนะไม่ใช่ไม่ใช่เพิ่งมาเล่นเมื่อภาคที่แล้วนะครับคือเก็บสะสมไว้แล้วก็ผมก็เล่นมาเรื่อยๆนะสี่ร้อยห้าสิบเอ็ดแมตช์นะครับสองร้อยเก้าสิบเก้าลูกโอ้โหสวยวะ หนึ่งร้อยห้าแอสซิสต์นะครับสำหรับคริสเตียโนโรนัลโดนะครับแน่นอนครับตัวนี้ เราดูค่าพลังหน่อยนะ โรนัลโดนะครับ อยากกลับมาเล่นเลยอะนะครับจากกลับมาเล่นพวกตัวแบบที่เป็นไอคอน ไอคอนเมื่อก่อนนะครับทุกคนก็ลองไปเปิดดูกันได้นะอยากรู้ว่าแบบเราเล่นไปกี่นัดแล้วตัวนี้ยิงกี่ลูกกี่ลูกแล้วนะครับก็ลองไปเปิดดูตามอ่า stat นักเตะที่รูปได้เลยนะครับอ่ะ มาดูครับด้านบนนะครับ ซ้ายบนนะผู้จัดการทีมนะครับก็เปลี่ยนได้เหมือนเดิมนะ ผมว่าเขาทำโทนดีอ่ะเออมันดูแบบสบายตาขึ้นนะครับสีดำนะโทนดำดำน้ำเงินเหรอ change formation ก็เหมือนเดิมนะฮะ อันนี้ Manager Detail นะครับรายละเอียดผู้จัดการทีมนะ Team Play Style นะครับก็ปรับเล่นตามโค้ดได้เลยนะครับโอเค มาครับมาดูตรงนี้ครับ รายละเอียดตรงนี้นะครับ Auto Pick รู้สึกรู้สึกจะสลับนะ สลับตำแหน่งนะครับสลับตำแหน่งนะครับ Auto Pick นะครับแล้วก็อันนี้ตัวแบบตั้งพวกอะไรกัปตันทีมนะครับตัวเตะตัวมงนะฮะ ตัวยิงจุดโทษนะรู้สึกจะปรับขึ้นมาอยู่อันที่สองนะครับ อันนี้เป็นการ ตั้งค่านะครับพวกเช็คล้ำหน้านะครับพวกเปลี่ยนตัว auto อะไรอย่างนี้นะครับ อันต่อมานะครับอันนี้เป็นรูปเสื้อคือเปลี่ยนหมายเลขเสื้อนะครับสำหรับนักเตะในทีมของเรานะเปลี่ยนหมายเลขเสื้อนะครับ อันนี้ครับสำคัญเลยครับนี่ Base Team Setting นะครับเขาย้ายมาตรงนี้แล้วนะ Base Team Setting นะครับเป็นการเปลี่ยนทีมนะครับ เปลี่ยนสัญลักษณ์ทีมนั่นแหละนะครับมากดให้ดูเลยนะครับไม่ได้ต้องไปไม่เข้าไปต้องไม่ ไม่ต้องเข้าไปตรง Extra แล้วนะไม่ต้องไปเข้าไปตรงตั้งค่าด้านนอกแล้วนะครับคือกดในทีมแล้วก็ กดเปลี่ยนตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่นะเราอยากเล่นทีมอะไรนะฮะ ทีมอะไรเดีย นิวคาสเซิลอยู่ไหนวะ อ่าเนี่ยครับนิวคาสเซิลเราก็เปลี่ยนแล้วเราก็กดออกแค่นั้นนะครับนี่นะครับมันก็จะเปลี่ยนให้เราโดยอัตโนมัติเลยนะคือง่ายอ่ะเออง่ายกว่าเดิมเยอะนะครับจริงๆน่าจะอยู่ตรงนี้แหละดีแล้วนะ <laughs> ก็ลองไปเปลี่ยนดูนะครับอยากเล่นทีมไหนนะอันสุดท้ายครับเป็น game plan list นะครับที่เราตั้งไว้นะครับนี่ นะ game plan list ที่เราตั้งไว้นะครับ คือถ้าเราเนี่ยเห็นไหมครับผมเปลี่ยนเป็นนิวคาสเซิลใช่ไหมเมื่อกี้ ที่เหลือยังเป็นบาเยิร์นมิวนิกอยู่นะครับเพราะว่าผมยังก็คือจะอธิบายยังไง คือถ้าเราไปเปลี่ยนทีมตรงไปเปลี่ยนทีมไหนนะครับมันก็จะล็อกบันทึก save อันนี้ แผนนี้ไปเลยว่าแผนนี้นะครับเป็นทีมนี้นะเป็นนิวคาสเซิลนะครับเดี๋ยวลองลองแผนนี้ดิ อ่าแผนนี้แล้วกันนะ อันที่สามนะครับนี่นะเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนทีมให้ดูนะครับ มันก็จะล็อกเป็นทีมนั้นๆเลยนะที่เราเลือกไว้นะครับ อันนี้ก็เลือกเป็น ไหนลองดูไทยลีกดิ ไอ้นี้ไม่ เอ เอฟ ซี ไทยลีก เอาเป็นอ่า บี จี อ่ะลองดู บี จี นะครับนี่นะครับเปลี่ยนเปลี่ยนเป็น บี จี แล้วนะแล้วทีนี้นะครับมาดูครับ game plan list นะครับ นี่เห็นไหมครับทุกคน มันก็จะเปลี่ยนนะครับคือมันจะมันจะ save ให้เราไปเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมนิวคาสเซิลผมก็ยังอยู่นะคือเรา เราเปลี่ยนเป็นทีมไหนนะครับมันก็จะบันทึก save เป็นทีมนั้นให้เราเลยนะครับนี่เห็นปะเออเวลาเล่น full team แล้วก็ไม่ต้องมาไม่ต้องมาเปลี่ยนสัญลักษณ์ทีมไม่ต้องมาเปลี่ยนทีมแล้วนะครับก็คือ save ปุ๊บเราก็แค่กดเปลี่ยนแผนแล้วก็เข้ามาเล่นได้เลยอย่างนี้นะครับ กดเข้าไปมันก็จะเป็นนิวคาสเซิลเห็นไหมครับนี่นะเออดีขึ้นสะดวกขึ้นนะครับ <laughs> ทำได้ดีนะ ทำได้ดีนะโอเคนะครับตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเหลือ gameplay นะด้านในนะครับผมลองไปเล่นมากับคอมมาละนะไปลองเล่นกับบอทมานะง่ายๆก่อนจับคู่จับคู่พักหนึ่งเลยนะครับสำหรับที่เล่นลีกนะ โอเคขึ้นนะครับสำหรับ gameplay นะ ดีขึ้นเยอะเลยนะครับเล่นง่าย เล่นง่ายขึ้นเยอะเออเหมือนแบบคล้ายๆ เปส สองพันยี่สิบเอ็ดอ่ะเหมือนย้อนยุคไป <laughs> เหมือนย้อนเหมือนย้อนยุคไปให้เราเล่นเมื่อก่อนคล้ายๆเมื่อก่อนเลยนะครับ ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับใครมีอะไรสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์ถามมาใต้คลิปได้นะครับถ้ามี ปัญหาตรงไหนนะครับหรือว่าสงสัยตรงไหนอันนี้ย้ายไปตรงไหนครับอันนี้อยู่ตรงไหนอะไรอย่างนี้นะครับก็ ถามมาได้นะครับเดี๋ยวผมจะเข้ามาตอบให้แล้วกันนะครับฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับอันนี้เป็นเสียงพากย์นะ เสียงพากย์เสียงพากย์กับผมเปลี่ยนละเบื่อแล้วนะเสียงสเปนนะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นอังกฤษแล้วกันวะนะครับ เริ่มเบื่อเสียงพากย์แบบสเปนแล้วนะครับ ก็มาเปลี่ยนตรงนี้ได้ครับสำหรับเสียงพากย์นะ จะเป็นรูปไม้ด้านขวาล่างเลยนะครับ
Say anything negative, cause I just wanna hear it out your mouth, yeah. Give me fuel, it's a tool that I use to go ahead and run my mouth, yeah. I take shots, I take loss, I make.